ที่เราต้องเหนื่อยเช่นนี้ เพราะประชาชนชาวไทยยังยากจนอยู่ ความยากจนทำให้ขาดอิสรภาพ เสรีภาพ ถ้าประชาชนยังไม่มีอิสระเสรีภาพ สังคมไทยก็ยังไม่เป็นประชาธิปไตย ความงดงามของธรรมชาติในบริเวณรอบๆอ่าวคุ้งกระเบน นับเป็นพื้นที่ที่เพียบพร้อมไปด้วยพืชผลด้านการเกษตร และสัตว์น้ำอันอุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่ได้รับความนิยมมากแห่งหนึ่งของภาคตะวันออก โดยเฉพาะที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ แต่ถ้าย้อนอดีตไปเมื่อ สามสิบ ปี ก่อนที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนจะเข้ามา สภาพพื้นที่บริเวณนี้เคยเป็นป่าเสื่อมโทรมมาก่อน ชาวบ้านมีความยากลำบากในการทำอาชีพ
ชาวบ้านก็หากินตามพื้นพื้นบ้านมีเรือแจวอย่างเดียวไม่มีเครื่อง ออกหากินก็เฉพาะช่วงแป๊บเดียวชั่วโมงเดียวก็กลับเข้าฝั่งก็ได้ปูมามาก ต่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็สัตว์น้ำชายฝั่งเนี่ยลดลงลดลงอย่างมาก แล้วก็ต้องออกไปหากินไกลขึ้นอีก
นี่ก่อนผมปลูกพริกไทยเต็มหมดไปนี่นะทางริมทางเนี่ยเต็มไปเนี่ย แล้วมาพอราคาตกต่ำปุ๋ยแพงอะไรแพงน้ำแห้ง ผมเอาออกหมดเลยครับโค่นแล้วก็ไปหารับจ้าง หารับจ้างทำงานเป็นงานก่อสร้างบ้างอะไรบ้าง
ในคราวนั้นพระองค์ท่านได้มีพระดำริให้จัดตั้งศูนย์แห่งนี้ขึ้นมานะฮะเพื่อเป็นศูนย์การศึกษาทดลองวิจัยและพัฒนาอาชีพประมงและเกษตรในพื้นที่ชายฝั่ง ให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตชาวบ้าน นะครับรวมทั้งการฟื้นฟูทรัพยากรชายฝั่งที่เสื่อมไป ให้กลับคืนมาให้มีความยั่งยืน ศูนย์จึงได้น้อมนำมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติ
ตอนที่ผมเข้ามาก็จะพบว่าป่าชายเลนก็ถูกบุกรุกเสื่อมสภาพตามธรรมชาติ พื้นที่การเกษตรโดยเฉพาะนาข้าวหรือสวนผลไม้บางส่วนเนี่ยก็ได้รับผลกระทบจากการที่น้ำทะเลเขาเอ่อล้นเข้ามา
ซึ่งการแก้ปัญหาของอ่าวคุ้งกระเบนต้องเป็นการแก้ไขจากยอดเขาสู่ท้องทะเล ที่ต้องดำเนินการไปพร้อมๆกัน มีการอนุรักษ์พื้นที่ป่าไม้ในบริเวณพื้นที่สูง มีการปลูกหวายเพื่อป้องกันการพังทลายของหน้าดิน กำหนดเขตพื้นที่ป่าที่ชัดเจน และสร้างเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติป่าบก เพื่อเผยแพร่ความรู้ด้านการอนุรักษ์ป่าไม้
จะมีสารพิษเขาเขาที่จะพรางตัวนะมันมีพิษ
ชาวบ้านยังร่วมกันสร้างฝายชะลอความชุ่มชื้น น้ำจากฝายจะไหลซึมมายังพื้นที่ราบด้านล่าง ทำให้ในหน้าแล้งเกษตรกรก็ไม่ขาดแคลนน้ำในการทำนาทำสวน ทั้งยังสร้างความชุ่มชื้น ช่วยให้ต้นไม้สามารถเจริญเติบโตได้ จากยอดเขามาสู่พื้นที่ราบรอยต่อระหว่างชายเขากับชายทะเล พื้นที่บริเวณนี้จะมีการทำนาทำสวนผลไม้ ทางศูนย์ก็ได้เข้ามาให้คำแนะนำทางด้านเทคนิค วิธีการปลูกที่เหมาะสม เน้นให้เกษตรกรใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยหมัก แทนการใช้สารเคมี หรือยาฆ่าแมลง รวมทั้งส่งเสริมให้มีอาชีพเสริมจากการต่อยอดผลผลิตที่มีอยู่ เพื่อสร้างรายได้ที่มั่นคง คุณลุงวีระมีอาชีพทำสวนผลไม้ แต่รายได้ก็ไม่เคยพอใช้ จึงตัดสินใจมาขอคำแนะนำเรื่องอาชีพเสริม
ก็คิดว่าเป็นโครงการของ ในหลวงเนาะ กล่าวว่าเขาไม่ทิ้งแล้วแน่
เราก็เห็นว่าเออพื้นที่แกเนี่ย ยังมีพื้นที่ที่พอที่จะทำเรื่องการเพาะเห็ดเศรษฐกิจได้ เราก็สนับสนุนปัจจัยการ ผลิตเห็ดให้ เช่น วัตถุดิบในการทำก้อนเห็ดให้ความรู้นะฮะ แล้วก็ในการจัดสร้างโรงเห็ด
ทางศูนย์ให้ รถคันหนึ่งไว้สำหรับไปหาแม่ค้า ตีสามออกไปกันแล้ว นี่ตลาดมาหาเราแล้วเราไม่ต้องเคลื่อนตัวไปหาตลาด
ลุงวีระได้มีการรวมตัวกับชาวบ้าน ตั้งเป็นกลุ่มเกษตรกรผู้เพาะเห็ดเพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
ปัจจัยต่างๆที่เราเราจะสนับสนุนให้ในครั้งแรกครั้งเดียวแต่เขาต้องหมุนเวียนกันตลอดฉะนั้นเมื่อลุงวีระมีรายได้แล้วเนี่ยเขาต้องคืนรายได้นั้นไปให้กับกลุ่มของเขาเอง นะฮะแล้วกลุ่มเขาเนี่ยก็จะเอาเงินที่ได้เนี่ยไปให้สมาชิกรายอื่นกู้ต่อหรือหยิบยืมไปเพื่อดำเนินการ
ปัญหาสำคัญอีกประการก็คือการลดลงของพื้นที่ป่าชายเลน ซึ่งมีทั้งเสื่อมโทรมตามสภาพและถูกบุกรุก โดยศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน ได้รับการสนับสนุนให้ใช้พื้นที่ดังกล่าว ทางศูนย์จึงได้นำมาจัดสรรให้กับชาวบ้านเพื่อพัฒนาเป็นพื้นที่เลี้ยงกุ้งทะเล โดยชาวบ้านที่ได้รับคัดเลือกจะต้องเป็นสมาชิก ในระยะเริ่มแรกมีสมาชิก หนึ่งร้อยสิบสาม ครอบครัว คุณลุงดำรง หนึ่งในผู้ที่ได้รับการจัดสรรพื้นที่ทำนากุ้งจากทางศูนย์ตั้งแต่แรกเริ่ม ซึ่งต้องเจอปัญหามากมายกว่าจะมาถึงวันนี้ได้
คนให้ปล่อยกุ้งน้อยไปปล่อยกุ้งมากก็ทำให้ดินดินเสื่อมโทรม ผมระยะหนึ่งผมได้หยุดไปก็ประมาณสัก เกือบหกเจ็ดปีอ่ะไม่มีตังค์แล้วกลับมาใหม่คือทางศูนย์ศึกษาพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนเนี่ยให้ผมกลับมาเลี้ยงกุ้งพื้นเมือง คือกุ้งกุลาดำอ่ะมันเลี้ยงกุ้งแบบเศรษฐกิจพอเพียงปล่อยบางๆแล้วก็ได้ทุกได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยมันก็ไม่ขาดทุนจนยับเยินไปอะไรเงี้ยมันก็อยู่ได้
ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ทางศูนย์ได้เริ่มทำระบบชลประทานน้ำเค็ม โดยสูบน้ำทะเลที่ตรวจสอบว่าได้มาตรฐานเข้ามาสู่คลองชลประทานน้ำเค็ม ก่อนแจกจ่ายเข้าสู่นากุ้งของเกษตรกร ช่วยให้การเลี้ยงกุ้งทะเลได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ ที่สำคัญยังรวบรวมน้ำที่ผ่านการเลี้ยงกุ้งทะเลมาบำบัดคุณภาพก่อนระบายลงสู่อ่าวคุ้งกระเบน โดยมีเงื่อนไขให้สมาชิกผู้เลี้ยงกุ้ง ต้องมีส่วนร่วมดูแลสิ่งแวดล้อม
การที่คุณจะเลี้ยงกุ้งได้เนี่ยคุณจะต้องมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ป่าชายเลนด้วยตลอดจนการฟื้นฟูป่าชายเลนด้วย
เมื่อป่าชายเลนเริ่มฟื้นคืน ก็เท่ากับเพิ่มแหล่งอนุบาลให้กับสัตว์น้ำวัยอ่อน กุ้งหอยปูปลาที่หายไปก็เริ่มกลับมา เป็นการคืนชีวิตให้กับท้องทะเลอีกครั้ง แม้ในระยะแรก ชาวประมงจะไม่เชื่อมั่นในการเข้ามาของศูนย์ก็ตาม
ชาวบ้านยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่จนได้คำแนะนำเมื่อปีสี่หกการฟื้นฟูทรัพยากรชายฝั่งก็รู้สึกว่ามีมีมีผลที่ชาวบ้านจะได้รับประโยชน์
แล้วถ้าเกิดว่าเข้ามาเนี่ย อยากให้เขาได้ ธนาคาร
คำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ศูนย์ที่แวะเวียนเข้ามาอย่างสม่ำเสมอ
ถ้าเกิดว่า โอกาสจะ
ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น
เราอาจจะได้งบประมาณที่มาช่วย
โดยเฉพาะอุปกรณ์ในการจับสัตว์น้ำ อาทิการเปลี่ยนขนาดตาข่ายของลอบปู
รอบปูรอบพับมาฮะรอบพับเมื่อก่อนเนี่ยตาแค่เซนเดียว เดี๋ยวนี้ศูนย์ขยายขยายเป็นตานิ้วหนึ่งนิ้วครึ่งแล้วก็ในอนาคตคิดว่า จะเป็นสองนิ้วเพื่อให้ลูกปูมันลดลอดออกมาแล้วก็มีการเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆ
กลุ่มชาวประมงพื้นบ้านยังเข้าร่วมในโครงการตาสับปะรด ทำหน้าที่เป็นหูเป็นตาให้กับศูนย์ หากมีใครเข้ามาลักลอบทำการประมงที่ผิดกฎหมาย สัตว์น้ำที่เพิ่มพูนขึ้น ช่วยให้ชีวิตของชาวประมงริมทะเลแห่งนี้ มีเปี่ยมไปด้วยความสุข การซื้อขายก็คล่องตัวมากกว่าที่เคยเป็น ซึ่งการแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านของศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จะใช้รูปแบบบูรณาการทางวิชาการร่วมกันเพื่อแก้ไขปัญหา
การเข้ามาทำงานณที่ศูนย์แห่งนี้ ทุกคนจะถอดหมวกออกนะฮะโดยทำงานกันโดยไม่คิดว่าใครมาจากหน่วยงานใด
มีเยี่ยมเยียนมาดูคุณลุงเป็นยังไงบ้างปกติดีเปล่ามีปัญหาเรื่องโรคเรื่องแมลงเรื่องอะไรบ้างเขาก็มาถามถ่ายแล้วก็เรื่องทำก้อนทำเอเชือกเนี่ยเดินดีเดินไม่ดียังมีข้อแนะนำมาเพิ่มเติมให้ผมบ่อยๆครับ
นักวิชาการ มาดูแลเรื่องดินทางเกษตรกรเองไม่มีเครื่องมือจะไปเช็คดินเช็ค วัด พี เอช ดินอะไรอย่างเงี้ยทางเกษตรกรไม่มีแน่ ศูนย์มาให้ความร่วมมือดีสุด
ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน ยังเป็นแหล่งศึกษาวิจัยความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับทรัพยากรชายฝั่ง และเป็นแหล่งเพาะเลี้ยงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์สัตว์น้ำก่อนปล่อยลงสู่ทะเล ให้คำแนะนำกับเกษตรกรในการเพิ่มมูลค่าหรือต่อยอดความคิด ซึ่งทางศูนย์ถือเป็นหน้าที่สำคัญในการเข้าไปให้ความรู้ช่วยเหลือแก้ปัญหาให้กับชาวบ้านอย่างทั่วถึง ที่นี่ยังเป็นศูนย์กลางความรู้ให้เยาวชนและคนทั่วไป ได้เข้าไปสัมผัสคุณค่าของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เกิดความรักความหวงแหน พร้อมที่จะร่วมกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืนต่อไป
การขยายผลในส่วนนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ว่าเราจะต้องนำองค์ความรู้ที่เราศึกษาทั้งหมดนะที่ว่าชาวบ้านสามารถทำได้ เอาไปขยายผลนอกพื้นที่ในส่วนที่เรารับผิดชอบอยู่ อย่างบริเวณพื้นที่จังหวัดจันทบุรีทั้งหมด หรือว่าภาคตะวันออกทั้งหมด
ชีวิตใหม่ที่ดีขึ้น ยังอาจไม่ภูมิใจเท่ากับการได้ช่วยเหลือผู้อื่นอีกหลายชีวิต เมื่อทางศูนย์สนับสนุนให้ปราชญ์ชาวบ้านนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับมาถ่ายทอดให้กับคนรุ่นต่อไป
ภูมิใจที่ผมได้ความรู้มาจาก ที่ศูนย์เป็นตัวแทนของท่านในหลวงเนาะ ผมก็เลยเอาความรู้ที่ได้มาผมก็เอากลับไปคืนเพื่อเป็นกายทานให้แก่ผู้อื่นเขามีความรู้ต่อไปอีกเพื่อถวายในหลวงพระองค์ท่าน
ไม่เฉพาะผมนะครับทุกๆท่านที่ทำงานในศูนย์เนี่ยรู้สึกดีใจที่ชาวบ้านได้ประโยชน์นะครับและรู้สึกดีใจที่เราสามารถทำงานสนองพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้และมีความปลาบปลื้มมากที่ได้ทำงานในโครงการพระราชดำริ แล้วทุกคนเนี่ยก็มีความตั้งมั่นมุ่งมั่นที่จะดำเนินการสนองพระดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตลอดไป
จากยอดเขาสู่ท้องทะเล การแก้ปัญหาจากต้นสู่ปลายของศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้มุ่งมั่นในการให้ความรู้และสร้างความเข้าใจกับชาวบ้าน ให้ตระหนักเห็นถึงความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม ที่มีผลต่อการดำรงชีวิตของพวกเขา พร้อมกับสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน ซึ่งถือเป็นกำลังสำคัญในการฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม และพัฒนาประเทศชาติให้มีความยั่งยืนตลอดไป